ทักทายพี่น้องตอนแลงๆ เด้อ กับบรรยากาศอยู่กลางทุ่งนานะครับเนาะ คอกงัวพี่น้อง นี่หั่นกะสุมไฟให้ไล่ยุงให้งัวพี่น้องเอ้ย ยุงซะมาหลายแต่อยู่กลางทุ่งแม่นครับเนาะ ว่าละหน้าฝนนะครับเนาะ ป่าข้าวใกล้จะออกพรรษาแล้วพี่น้องเอ้ย พระจันทร์เคิ่งดวงละพี่น้อง เต็มดวงก็ใกล้จะออกพรรษาแล้วเนาะ ใกล้จะออกพรรษาลาพระเจ้าแล้ว จักหน่อยก็ได้ยินเสียงบั้งไฟพลุ แต่ละหม่องแต่ละบ่อนเอาบุญกฐินกันเนาะ แต่แถวบ้านหมู่ผมกะสิกะกฐินสามัคคีล่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่ากฐินสามัคคีวัดสองสามวัดเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเอาบุญกฐินสามัคคี เพราะว่ามันจะได้หลายกองนะครับเนาะ ถ้าพี่น้องท่านใดเฮ็ดกฐินกองเดียว โอ้ย เพิ่นเบิดเงินเนาะครับเนาะ เพราะว่าซุมื้อก็ต้อง แต่ละหมู่บ้านหมู่ผมนี่ ส่วนใหญ่จะเอากฐินสามัคคี มีเงินหลักแสนต้นๆ ก็ได้ทำบุญกฐินหาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่แล้ว แต่ถ้าสำหรับผู้ที่เฮ็ดบุญกฐินคนเดียว โอ้ ต้องเงินหลายแสนเนี่ยเนาะพี่น้องเอ้ย เงินหลายแสน ค่าอาหารกับข้าว ไหนจะค่ามหรสพเนาะครับเนาะ บ่ว่าซุมื้อก็ โอ้ รายจ่ายเศรษฐกิจ สิ่งของก็แพงแพงแล้วครับ เสียงเขียดตีนาฮ้องสนั่นอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อนี้รู้สึกว่าบรรยากาศดีนะครับเนาะ สองสามมื้อมาหั่นพี่น้องเอ้ย มืดครึ้มฝนตก ตอนนี้ก็น้ำเต็มคันนาแล้วพี่น้อง เสียงเขียดตีนาฮ้องสนั่นเลย ก็เพิ่งอากาศดีก็เพิ่งมื้อนี้ล่ะ เมื่อคืนก็ครึ้มฝนตก เพราะว่าพายุเข้าเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็น่าจะออกแล้วพี่น้อง เพราะว่าเบิ่งบรรยากาศพระจันทร์เต็มดวงงามงามพี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็มองไปตามทุ่งนา ข้าวก็เหลืองอร่ามแล้วครับ จักหน่อยนี่ข้าวก็สิเริ่มมานเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอีกบ่เกินเดือนกว่าๆ บ่ถึงเดือนซ้ำจะออกพรรษา พี่น้องท่านใดมีข้าวดอก็สิ ตอนนี้ก็สิเริ่มรู้สึกว่าจะออกฮวงแล้วเนาะครับเนาะ ใกล้จะออกฮวงแล้วสำหรับผู้ใดมีข้าวดอนะครับเนาะ แต่ว่าซุมื้ออยู่แถวๆ หมู่บ้านหมู่ผมเพิ่นบ่ใส่ข้าวดอกันดอกพี่น้อง เพราะว่านกมันหลายหลายพี่น้อง สมมุติใส่ข้าวดอคนเดียวนี่ เป็นอาหารนกหมดละครับ เพราะว่านกก็หลายหลาย ซุมื้อนกพิราบนี่ โอ้ย ผมว่าเป็นร้อยๆ ตัวครับ เทิงนกพิราบ นกต่างๆ ผมว่านกพิราบอยู่หลังคาวัดนี่ โอ้ย บ่ต่ำกว่าหลายร้อยตัวพี่น้อง ถ้าพี่น้องท่านใดเฮ็ดใส่ข้าวดอเนี่ย โอ้ย ผมว่าคือสิบ่ได้ไปไสมาไสดอกไล่นก เพราะว่านกหลาย แต่ก่อนก็มีแต่นกหมู่ตัวน้อยๆ อยู่ตามคันนาเนาะ แต่ว่าซุมื้อนี่ โอ้ย นกพิราบแพร่พันธุ์หลายพี่น้องเอ้ย แต่แถวบ้านหมู่ผมก็เลยมาพากันใส่ข้าวดอกันเนาะครับเนาะ มาทักทายพี่น้องตอนแลงๆ นะครับเนาะ อยู่กลางทุ่งนาของจังหวัดร้อยเอ็ด พระจันทร์งามงามพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ อากาศสดชื่น หายใจเต็มปอด ผิดอย่างเดียวพี่น้อง ยุงหลายหลาย เมื่อกี้กะดังไฟให้งัวนะครับเนาะ ไล่ยุงแต่ละหม่องแต่ละบ่อน จั่งใดก็ขอพี่น้องทุกท่านล่ะครับ มีความสุขในการดำรงชีวิต ฝากช่องหน่อยนะครับเด้อ ช่องบ่าวละเอียด จั่งใดก็ฝากพี่น้องติดตาม ฝากพี่น้องรับชมคลิปต่างๆ ให้แหน่เด้อครับ จั่งใดก็ขอให้พี่น้องทุกท่านเฮงปังมั่งมี สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุผู้สุคนเด้อครับ